ไออาการของรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไง
Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. ก็ยังไม่ใช่แฟน ยังเป็นได้แค่ friend เมื่อไรจะได้เป็นแฟนของเธอ
เอโย PROXIE ขอบคุณนะที่ชอบเป็นห่วงเธอไปไหนไอ้ฉันก็ห่วง แต่ว่าบางครั้งก็มีแอบห่วงกันบ้างนะเธอ
บอกว่าฉันเป็นเพื่อนพิเศษแต่หนูเนี้ยอยากขออัปเดตพอเป็นไปได้ไหมเธอ
เบลอมากคงจะเป็นเพราะฉันชอบเธอมากรู้ไหมว่าตอนนี้มันทำตัวยาก
ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรกัน สถานะยังเบลอๆแต่ภาพเธอมันชัดเลย
ชัดมากครับมันคือความรักหรือว่าความลับ
รู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอๆให้เธอคนเดียวทั้งใจ
ชัดมากมาก
แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ จากเพื่อนเป็นแฟนเลยป่ะ
เรามันโคตรสนิทมันมากไปนิดหรือกำลังดี จะถามไม่ชัดชัดไปหรือไว้ติดตามตอนต่อไปดี
ก็ความรักมันไม่ต้องใช้ความคิดและบางครั้งก็เป็นเพราะความใกล้ชิด
ใช่ความรักแค่เป็นความรักใจที่รักบอกสักนิด yeah เบลอมากคงจะเป็นเพราะว่าฉันน่ะชอบเธอมากรู้บ้างไหมว่าตอนนี้มันทำตัวยาก ก็ไม่รู้ร่วมกันได้ไง
สถานะยังเบลอๆแต่ภาพเธอมันชัดเลย ชัดมากครับมันคือความรักหรือว่าความลับรู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอๆแต่ให้เธอคนเดียวทั้งใจ ชัดมากมากแค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ
ก็ยังไม่ใช่แฟน ยังเป็นได้แค่ friend เมื่อไรจะได้เป็นแฟนของเธอ
สถานะยังเบลอๆแต่ภาพเธอมันชัดเลย ชัดมากครับมันคือความรักหรือว่าความลับรู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอๆแต่ให้เธอคนเดียวทั้งใจ แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ
จากเพื่อนเป็นแฟน
โอ้ โอ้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 
แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ จากเพื่อนเป็นแฟนเลยป่ะ
User ว่าไง
ครับ
นี่แหละสำหรับ SF ทุกทุกคนคือ Super Friend ทั้งนั้นเลยอ่ะ PROXIE ทักทายทุกคนหน่อยนอกจากที่นี่แล้วยังมีรับชมผ่านทางไลฟ์ทั้ง Facebook และ YouTube เชิญเลยครับน้องๆ
เอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้พวกเรามากันแค่ 4 คนนะครับ ก็อีก 2 คนติดธุระแต่ว่า
ติดภาร
พวกเรามาเต็มร้อยเหมือนเดิมแน่นอนครับผม
เรามาแนะนำตัวก่อน
ทีละคนเหรอ
เลยครับ
ได้เลย
โอเคครับ สวัสดีครับ คิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
สวัสดีครับต้องมี PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
ครับ แล้วก็จริงๆมีอีก 2 คนครับ ก็คือกร PROXIE นะครับ แล้วก็พี่กันครับ
อ๋อแต่ว่ากรพี่การติดภารกิจวันนี้
ภารกิจวันนี้
ใช่เสียดายมากค่ะ
หนึ่ง Special Guest มาร่วมงานด้วยใช่ไหมพี่มิ้น
ค่ะ ที่เรียกว่าเป็นคุณพ่อของ PROXIE เลยกันนะคะพี่ติ๊กเจษฎาพร
คุณพ่อนั่งรออยู่ตรงนี้ด้วย ใช่แล้ว โอ้โห นี่ คุณพ่อฮะ ต้องบอกเลยนะฮะ ทุกครั้งที่แบมเจอคุณพ่อแล้วก็เจอ PROXIE เนี่ยเหมือนเจอลมฮะ เจอทีไรผมเสียทรงทุกทีเลยฮะ พอได้ไหมครับคุณพ่อได้นะโอเคนะพ่อนะ
แบม
ครับ
ถ้าแบมเล่นแล้วอ่ะพี่ติ๊กเขาก็มีนะ
ใช่ไหม ผมว่ามี แต่คราวนี้ขอข้ามไปก่อนกันนะมาคุยกับน้องๆมาคุยกับน้องๆนะครับ เพราะว่าน้องๆก็มีเรื่องราวมาแชร์ให้ฟังเหมือนกันว่า เฮ้ย ในมุมของน้องๆแล้ว SF กับ PROXIE เนี่ย เป็น Super Friends กันยังไง แชร์ให้เราฟังหน่อย
ใช่ครับ เรียกได้ว่าพวกเรา PROXIE กับ SF F ขอโทษครับ SF เองเนี่ยมีประวัติด้วยกันมาค่อนข้างนานเหมือนกันครับผมเพราะว่าเนื่องจาก fansign เองใช่ไหมครับพวกเราก็จัดที่นี่มาตลอดเลยครับตั้งแต่ fansign ครั้งแรกเลย รวมไปถึงครั้งล่าสุดด้วย
ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับต้องรอติดตาม Official ครับผม
ใช่ครับผมรวมถึงการไปเวลาที่พวกเราไปโปรโมทหนังเองของพวกเราตอนนั้นนะครับ เรื่อง My Tempo เนี่ยพวกเราก็ได้ไป SF ในหลาย ๆ ที่เลยทั่วประเทศเลยครับผมก็เป็น friend เป็น super friend กันมานานทีเดียวเลยครับผม
ใช่ไหมงั้นคือพี่มิ้นเห็นน้องๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยใช่ไหม
ใช่จริงๆเราแอบเห็นกันตั้งแต่ตอนที่ประกวดเนาะจนมาที่เราที่มาร่วมกันเป็นแบบ PROXIE ค่ะต้องบอกว่า PROXIE เป็นน้องๆที่น่ารักมากๆ ก็ฝากพี่ๆเอเจนซี่นะคะด้วยนะคะ อันนี้คือทำหน้าที่แทน
นะครับ
น่ารักมากๆค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว แล้วก็เมื่อกี้ที่แบมบอกไปก็คือทราบมาว่าจะมี fan screening เหรอ ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมีแอบชวนไป
แอบชวนไป บอกเลยได้ไหมว่าหนังเรื่องอะไร
อ๋อได้ครับ ซึ่งในส่วนของเรื่องนั้นคือ
เอาไว้ง้างไว้ง้างไว้
ยังครับยังยังครับยัง
ตกใจหมดตกใจหมด
<laughs> ยังครับเรื่องนี้ก็ต้องขออุบไว้ก่อนแล้วกันครับผมแต่ยังไงก็บอกได้ว่าเร็วๆนี้แน่นอนครับต้องรอติดตามทาง SF ได้เลยครับ
โอเคอ่ะตอนนี้หลายๆคนอาจจะคิดในใจแบบเดากันไปเนอะว่าแบบเรื่องอะไรนะ อยากดูกับ PROXIE จังเลย เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอน แต่ว่าเราได้รวบรวมมาให้ละกัน ตลอดปี 2023 นี้อีกครึ่งปีมีหนังดีๆ อีกเพียบเลยใช่ไหมครับพี่มินครับ
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าทุกคนต้องมาโรงภาพยนตร์กันทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์กันแน่นอนมาที่ SF Cinema นะฮะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวให้ PROXIE ลงไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวดู Movie Highlight พร้อมๆกันเนอะ
ได้ครับ
User ส่งเสียงมาครับ PROXIE ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ เชิญพักผ่อนเลยน้องๆ